สีบ้าสี
มาดูก่อน
เขียวสีสีฟู สีสีเหลืองสีสีโบ สีบ้าโบ
เน็ตบ่มีจ้ะ
อะไร
ถ่ายแล้ว
สีส้ม สีแดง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 
เปิดแฟลชบ่
ได้ เป็ดขาเป็ดกิน
สวัสดีค่ะ
อะไร
มื้อนี้ ซุปเห็ดค่ะ
I J K
บักพริก
L
เผ็ดจักหน่อยค่ะมื้อนี้ได้ซุปเห็ดเฟียง นะคะก็มี พริก หน่วยสีแดง แล้วก็พริกหยวก นะคะตำให้เข้ากัน มีหอม นะคะซุปเห็ด ได้แล้วค่ะได้พริกแล้ว นะคะบัดนี้ เห็ดเด้อบัดนี้อันนี้คือเห็ดฟางเห็ดเฟียงนะคะ อันนี้ต้มร้อนๆในหม้อกระทะ โอ้ยอายบ่มีโคกหิน มันก็เลยสิเป็นแบบ ทรงตำยากๆจักหน่อยนะคะ พ่อเมินลุยลายนี่ล่ะ <laughs> รู้จักว่าค่ะเมินลุยลาย โอ้ยนะคะซุปเห็ด เห็ดฮ้อนๆหอมฮีนๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดฟางนะคะจากฟาร์ม แถวแถวท่าพระ ซื้อเพิ่นมาโลหนึ่งค่ะโลละ70 บาทเมื่อวานนี้ต้มใส่กุ้งเฮ็ดกินบ่หมด บัดนี้ก็เลยสิซุปเด้บัดนี้ ตำบ่แหลกคักค่ะถ้าตำโอ้เหี่ยโอ้เสียดาย <laughs> โอ้เสียดายเสียดาย เอาโคกน้อยโพดนะคะ บ่ต้องมีเตาก็ได้ค่ะ เฮ็ดง่าย นี่ค่ะ ใส่ เฮ็ดกับหม้อกระทะไฟฟ้าก็ได้แล้วค่ะ ซุมื้อนี้ บ่ต้องไปดังไฟจี่ก็ได้นะคะ จี่ในหม้อกระทะไฟฟ้าก็ได้ แต่สำหรับผู้ใดที่อยู่นำหอพงหอพักนะคะ สิใช้ก็ระวังจักหน่อยแหน่นะ หม้อกระทะไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นอิหยังที่อันตรายอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้บ่ระวังเนาะ กินข้าวแลงกับหยังล่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็สิเอาส่ำนี้ เพราะว่าเราสิคุ้ยคำข้าวเด้ ต้องบ่แหลกคัก
ดับเบิล ดับเบิล
โอ้ย เหี่ย เสียดาย แล้วเราก็ใส่ผงนัวค่ะ ต่อไป ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย อีไม้หยับออกแล้ว มันจะเด้งเข้าตา ถ้าเป็นผู้ใดมีเห็ดตะขอกตะไคร้จั่งซี้ค่ะ ก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง หอมนะคะ หอมฮีนๆ ต่อไปก็ใส่ผัก เป็นคนมักผักค่ะ ผักใส่หลายจักหน่อย ซอยใส่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ผักหอมค่ะ ผักหอม บ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อันนี้เฮ็ดกินอยู่บ้านค่ะ เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮา ก็ได้เห็ดจากน้องซิมนะคะ น้องซิม เป็นน้องร่วมงานที่น่ารักนะ เห็ดลาวก็ให้หลายหลาย โลหนึ่งกินได้นี่ล่ะค่ะ คาบที่สอง ใส่ผัก <laughs> อันนี้เฮ็ดแบบซาดิสนะคะ เฮ็ดแบบเถื่อนๆ เนี่ย นี่ แล้วเราก็ตำต่อนะคะ โอ้ ตำฮอดบ้านค่ะ ออกมาจากสำนักงานกะ 5 โมงแป 6 โมง นั่งเคลียร์โต๊ะว่าสิแล้วนะคะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เด้บัดเนี่ย ตักน้ำปลาแดกใส่แหน่จักหน่อย พอได้จ้ำนะคะ อะไรปีใหม่เป็นอะไร นะคะ โอ้ นะคะ มีคนเบิ่งละ มื้อนี้ก็มาโชว์เฮ็ดแนวกินให้กิน ป๊าด คือได้หลายแท้เนาะบัดนี้ จักหน่อยนะคะ เพื่อความนัว ปลาแดก ปลาร้าแม่เหรียญ ไผอยากให้มีรสเปรี้ยวๆ ก็สามารถใส่บักนาวได้ ใส่มะนาวได้นะคะ ซุปเห็ดค่ะ เป็นคือเป็นบ่นัว นี่ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สวัสดีเฮียณัฐวัฒน์ด้วยนะคะ สวัสดีน้องซิมนำเด้อ ผักกับเป็นผักอันที่เตรียมไว้เก็บนำเลาะมื้อนี้ล่ะค่ะ นำฮั้วนำฮาว เงินเดือนก็หัวก็สิออกดอก แต่แฮงอัน ก็ต้องประหยัดเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ ไปนำค่าบัตรค่านั่นหมด ก็เลยได้กิน <laughs> นี่นะคะ โอ้ เป็นตาแซ่บหลาย ผู้ใดสนใจนะคะ เฮ็ดขายนำเด้อค่ะ ซุปเห็ดขาย นี่ กินได้หลายคาบค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แซ่บ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเฮ็ดแนวกินสู่กินสู่เบิ่งอีกเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รับชม สำหรับนะ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ <laughs> มาแล้วค่ะ มากินนำกันอยู่บ้านโคกสี อันนี้เป็นหน้าตานะคะ เห็ดเฟียง ซุปเห็ดเฟียง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ